สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแพนอีกแล้วนะคะ เรามาพบกันเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ครูแพนก็มาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในหนังสือเรียนภาษาพาทีเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 1 ใบโบกใบบัวนะคะ แต่เป็นตอนที่ 3 แล้ว ชื่อตอนว่า อธิบายเพิ่ม เติมความรู้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ วันนี้ครูแพรมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆลองทายกันดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปทายกันเลยค่ะ
เด็กๆ ตั้งใจฟังคำถามกันให้ดีนะคะ คำถามก็คือ อะไรเอ่ย 4 คนหาม 3 คนแห่ 2 คนพัด คนหนึ่งปัดแส้ เด็กๆ พอจะคิดออกกันหรือยังคะ ถ้าคิดได้แล้ว ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือ ช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 4 คนหาม มาจากขาช้าง4ขานั่นเองค่ะ ส่วน 3 คนแห่ 3 มาจากงวงช้าง1งวง รวมกับงาช้างอีก2ค่ะ เป็น 3 นั่นเอง 2 คนพัด 2 มาจากหูของช้างทั้งสองข้าง ซึ่งมีลักษณะใหญ่คล้ายพัดนั่นเองค่ะ และสุดท้าย 1 คนปัดแส้ แส้ก็คือหางของช้างนั่นแหละค่ะเด็กๆ เพราะหางของช้างมีลักษณะคล้ายแส้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ปริศนาคำทายที่ครูแพนนำมาให้ เด็กๆทายถูกกันไหมเอ่ย ครูแพนหวังว่าเด็กๆจะทายกันถูกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนของเราแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
บทที่ 1 ใบโบกใบบัว อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ เด็กๆอ่านตามคุณครูแพนด้วยนะคะกอไก่ อ่านว่ากอ จอจาน อ่านว่าจอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ออ่าง อ่านว่าอ ขอไข่ อ่านว่าขอ หอหีบ อ่านว่าหอ งองู อ่านว่างอ มอม้า อ่านว่ามอ ต่อไปเป็นการอ่านสระนะคะเด็กๆ มาดูกันค่ะว่ามีสระอะไรบ้าง สระตัวแรกนะคะ คือสระอาค่ะ สระอา อ่านว่าอา ต่อไปดูสระตัวที่สองกันนะคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านตามนะคะ สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พยัญชนะและสระที่เราเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูแพนก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ นั่นก็คือคัดลายมือพยัญชนะและสระที่เราเรียนในวันนี้ลงในสมุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูแพนขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ
การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนคัดพยัญชนะและสระที่เราได้เรียนในวันนี้ ลงในสมุดตัวละ1บรรทัดนะคะ มาดูตัวอย่างการทำการบ้านในสมุดกันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูแพนเขียนให้ดูเลยค่ะ หลังจากนั้นขีดเส้นใต้และลอกคำสั่งลงไป คำสั่งก็คือ คัดพยัญชนะและสระที่กำหนดให้ เห็นไหมคะว่าครูแพนเขียนกอไก่ 5 ครั้งให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว หลังจากนั้นเด็กๆนำพยัญชนะและสระตัวที่เหลือมาเขียนต่อกันได้เลยนะคะ พอเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้และเขียนชื่อชั้นเลขที่ตามตัวอย่างที่ครูแพนให้ดูนะคะเด็กๆ สู้ๆนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะ พอทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ คัดลายมือให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆ
เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้นะคะ ด้วยค่ะ 3 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ นั่นก็คือ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่างนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแพนต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ